สวัสดีเจ้า พบกับมาดามอ้อนแอ้นแหมแล้วนะเจ้า วันนี้นะเจ้า อ้อนจะมาขออู้เวอร์ชันกำเมืองกั๋นละกั๋นเนาะ กึ๊ดเติงหากำเมืองเมือง ใค่อู้กำเมืองนะคะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้หัวข้อตี้เฮาจะอู้ก็คือเรื่องสถานการณ์อาชีพนวดในช่วงโควิดระบาดเนาะ ว่ามันจะเป๋นอย่างใดพ่องนะคะ ตี้ร้านนะคะ ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลนะคะ 3 เดือนเท่านั้นเองนะคะ ตั้งแต่โควิดระบาดมานะคะ ต๋อนมันระบาดหนักๆ เปิ้นจ้วยแค่ 3 เดือนแรกนะคะ ก็จ้วยเรื่องค่าเช่าร้านนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็ ต๋อนแรกเฮาก็กั๋วเนาะ เพราะว่าโควิดมันแบบระบาดหนัก แล้วก็เฮาก็กั๋วต๋าย เอาง่ายๆ เฮากั๋วต๋าย แล้วเฮาก็บ่แน่ใจ๋ว่ามันจะเป๋นอย่างใดเนาะ แต่หลังๆ มา เปิ้นก็บ่ได้จ้วยหยังเนาะ เสร็จแล้วเฮาเป๋นธุรกิจเล็กๆ เปิ้นก็ประมาณว่า ถ้าเกิดว่าใผได้ทำงานหรือหยังก็จ้วยเหลือตั๋วเก่าได้ก็จ้วยไป รัฐบาลบ่ได้ปิดประเทศ รัฐบาลบ่ได้มีนโยบายอย่างตี้ชัดเจนมากมายสำหรับก๋านตี้จะต้องแบบควบคุมอะหยังหลายอย่าง บางทีเฮาก็ต้องจ้วยตั๋วเก่า ขนาดว่าบางอาชีพเปิ้นก็ยังทำมาหากิ๋นกั๋นต๋ามธรรมดา บ่มีวันหยุดเลย เฮาก็ต้องพิจารณาตั๋วเก่าว่าเฮาก็ควรจะทำงานได้ละก่ออี้เนาะ หลังจากตี้ปิดไป 3 เดือนแล้วก็ แล้วยังกั๋วอยู่ก็ปิดต่อไปแหม 3 เดือน เพราะฉะนั้นปิดไปทั้งหมด 6 เดือนนะคะ แต่รัฐบาลช่วยแค่ 3 เดือน หลังจากนั้นก็เริ่มกึ๊ดใจ๋ละ เยียะใดดีก้าเจ้า ร้านก็ออกมาเรื่อยๆ เนาะ เฮาควรจะบ่กั๋วมันละก่อ ก็อย่างใด หรือว่ากั๋วแล้วก็ป้องกั๋นตวย อันนี้ก็อู้กับแม่นะคะ แม่ก็ มา สู้ๆ <laughs> สู้ต๋ายกั๋นนะคะ คือเฮาอาชีพนวดนะคะ มันก็บ่ได้เป๋นอาชีพตี้มันน่ากลัวเกินไป ถ้าเฮาป้องกั๋นมันได้ มันก็บ่ได้น่ากลัวเลยนะคะ โอเคค่ะ มาอู้ว่าตี้เนี่ยเปิ้นเยียะอย่างใดพ่องนะคะ คือขั้นแรก ต๋อนแรกเลยเนาะ ต้องมีก๋านปริ้นแผ่นนี้ออกมา แล้วก็ติดตี้หน้าร้านเนาะว่า แม็กซิมัมนะคะ หื้อคนเข้ามาในร้านเนี่ย ได้สูงสุดสี่คนนะคะ รวมกับตั๋วเจ้าของร้านตวยเนาะ แต่มันก็บ่ค่อยเยอะหรอก เพราะว่าเฮาเป๋นร้านเล็กๆ เฮาก็ได้สี่คนเนี่ยนะ เสร็จแล้วก็ปริ้นตั๋วนี้นะคะ ว่าหื้อ เปิ้นฮ้องว่าใช้แอลกอฮอล์นะคะ Sprita händerna แอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ ก็คือตี้นี่เปิ้นจะเน้นว่าหื้อใจ๊แอลกอฮอล์ล้างมือเสมอๆ เพื่อเป๋นก๋านหยุดก๋านแพร่เชื้อโรค เพราะว่ามือเนี่ยเป๋นตั๋วสำคัญตี้จะไปจับเชื้อโรค แล้วก็เอามาเข้าสู่ร่างก๋าย อู้ง่ายๆ มันบ่ใจ้ว่ามือจับแล้วมันจะติดเลยนะ มือจับแล้วมันเอามาจับจมูกหรือสีต๋า หรือว่าเอากำอะหยังเข้าปากเนี่ย มันคือตั๋วแพร่เชื้อ เพราะฉะนั้นเปิ้นเลยว่าหื้อเอาแอลกอฮอล์ล้างมือ มือเสมอๆ เนาะ เพื่อเป๋นก๋านหยุดก๋านแพร่เชื้อ แต่ว่าก็ยังบ่มีตี้ไหนเลยตี้แบบว่าจะสามารถหยุดก๋านแพร่เชื้อได้ 100% หรืออย่างใดก็จ้าง แม้กระทั่งว่าใส่ชุดอวกาศนั้นไปแล้วก็จ้างเต๊อะ บางทีมันก็เผลอ ถ้าเกิดว่ามันไปเจอเชื้อจริงๆ อะนะ มันก็ยังสามารถติดได้ เพราะฉะนั้นตี้เนี่ย เปิ้นก็เลยบ่ค่อยจะซีเรียสเรื่องก๋านติดหรือแพร่เชื้อมากมาย เพราะมันอย่างใดมันก็อาจจะติดได้ เออ อู้อี้เลย มันอย่างใดมันก็อาจจะติดได้ เปิ้นหื้อเน้นหื้อร่างก๋ายตั๋วเฮาเนี่ยมีภูมิคุ้มกันเนาะ แล้วก็สามารถต่อสู้กับเชื้อโรคได้ แล้วถ้าซวยจริงๆ เป๋น 1 ใน 10 ใน 100 ในล้านคนเนี่ย ตี้อาจจะต้องมีอาก๋านตี้รุนแรงอย่างเงี้ยนะ ก็เยียะใดอะ ก็ถ้ามันติดมันก็คงจะต้องติด แต่กู้วันนี้แม่ก็กั๋วอยู่นะ แต่ว่าก็กั๋ว แต่ก็ต้องทำงาน แล้วก็ระมัดระวังตั๋วเก่า เพราะทำได้ดีที่สุดแค่นี้อะเนาะ แล้วถ้าอะหยังจะเกิดก็ต้องเกิด ไหว้พระ ไหว้พระ <laughs> ขอหื้อบ่เป๋นหยัง เออ พระจ้วยได้ก่อหมู่เนาะ <laughs> แล้วแต่หน้าบุญหน้ากรรมของแต่ละคนไปตวยละกั๋น อะ ต้องอู้อี้เนาะ ก็บ่ได้จะบอกว่าห้ามคิดแบบนั้นแบบนี้ โอเค อันนี้เป๋นความคิดส่วนตั๋วนะคะ บ่สามารถจะลอกเลียนแบบกั๋นได้ อู้ง่ายๆ ละกั๋น แล้วก็เฮาก็ป้องกั๋นไว้ดีกว่าแก้กั๋นละกั๋นเนาะ โอเค เฮามาอู้ต่อกั๋นแถมเรื่องว่า ร้านนวดเนี่ยใดบ่กั๋วกา ก็อย่างใดนะคะ ต้องมีก๋านป้องกั๋นตั๋วเก่านะคะ นี่นะคะ ในต๋อนนวดเนาะ ใส่เฟสชิลด์ เสร็จแล้วก็ใส่หน้ากาก แต่ว่าบอกตรงๆ เลย เวลาลูกค้านอนคว่ำอะ แม่บ่ใส่นี่นะ แม่บ่ใส่ไอ้ตั๋วหน้ากากอนามัย เพราะมันฮ้อนอึดอัดขนาด ต๋อนลูกค้านอนคว่ำหน้า แม่ก็จะนวดต๋ามธรรมดาแบบเนี้ย แต่พอถ้านอนหงายนะคะ แม่ก็จะหยิบไอ้ตั๋วนี้เอามาใส่เพิ่ม เพราะว่ามันลมหายใจ๋บางทีมันก็ติดกั๋นได้เนาะ เพื่อเป๋นก๋านป้องกั๋นแหมเตื้องนึ่ง ไอ้สิ่งเหล่านี้เฮาก็พลิกแพลงตั๋วเก่าคนเดียวเนาะ เฮาบ่จ๋ำเป๋นจะต้องไปสเตรสกับมันมากเกินไปนะคะ อันนี้เวลาเขานอนหงายหน้า เฮาก็ใส่เพิ่ม เพื่อเวลาลมหายใจ๋มันอาจจะติดได้ เฮาก็ป้องกั๋นไว้แหมรอบเตี้ย แล้วเฮาก็นวดไปต๋ามเรื่องต๋ามราวเฮาเนาะ เวลาเฮานวดก็ ช่วงก่อนมันจะมีช่วงหน้าฮ้อนตี้เฮาก็กั๋วไอ้ไวรัสโคโรนามันจะสามารถแพร่เชื้อในอากาศได้อย่างง่ายดาย เฮาก็เลยมีก๋านเปิดตั๋วทำความร้อนเสริมไปตวยเนาะ แต่ว่าช่วงนี้อากาศฮ้อนสบายดีก็บ่ค่อยจะได้เปิดนะคะ แล้วก็ เอ้ย ลืมบอก <laughs> สิ่งสำคัญเลย ลืม แม่ก็ขี้คร้านตัดต่อคลิป เอารวดไปเลยแล้วกั๋นเนาะ ห้ามลืม ลืมบ่ได้เลยนะคะ ถุงมือ เพราะว่าเวลานวดมันเป๋นสิ่งตี้สำคัญมาก เฮาจะได้บ่ได้ไปติดเชื้อเปิ้นนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไป อันนี้รู้สึกจะซื้อตี้ห้างชื่อดอลล่า หรือว่ารูสตา หรืออะไรอย่างพวกเนี้ย ไปซอกดูได้ใกล้ๆ บ้านเฮาเนาะ ก๋านสวมถุงมือนี่นะ ลูกค้าบางคนบ่ชอบ แต่ว่าเฮาก็กั๋วเนาะ เฮาก็ใส่ไว้ก่อนเลย เพราะว่ามันเป๋นช่วงโรคระบาด เฮาก็ต้องกั๋วไว้ก่อน เพราะว่าบอกแล้วมือเป๋นสิ่งสำคัญ ถ้ามือไปสัมผัสเหงื่อหรือกายของเปิ้นมันก็ แล้วถ้าเปิ้นเป๋นน่ะ เฮาก็อาจจะติดเชื้อได้ แต่ว่าตี้นี่เปิ้นมีก๋านสัมภาษณ์กั๋นก่อนนวดก็ได้นะ ว่าคุณสบายดีก่อ คุณฟริสก่อ หรือหยัง แต่ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะมารายงานตั๋วเองก่อนเลย <laughs> บ่ตันได้สัมภาษณ์นะ เปิ้นอู้ก่อนเลยว่าเปิ้นสบายดีเน่อ เปิ้นบ่เป๋นอะหยังเนี่ย หรือบางคนเคยติดเชื้อโควิดมาก็บอกเฮาต๋ามซื่อนะว่า บ่าก่อนนะ ตลกขนาด บ่าก่อนต๋อนแบบใหม่ๆ เลยอะ เนี่ย ฉันน่ะติดโควิดมาเน่อ <laughs> เฮาก็สะดุ้ง <laughs> แล้วเปิ้นว่า เปิ้นติดมาเมินแล้วแหละ ติดได้เป๋นเดือนแล้ว แต่ต๋อนนี้เปิ้นหายแล้ว เปิ้นสบายดีมาก บ่เป๋นอะหยังเนี่ย เฮาก็ อ๋อ กา <laughs> แต่ต๋อนนั้นก็ยังกั๋วๆ เนาะ เพราะมันเป๋นโรคใหม่ แล้วเฮาก็แบบ โอ้ย จะเป๋นหยังก็ว่า จะเป๋นหยังก็คือ แต่ว่าเฮาก็ป้องกั๋นต๋ามตี้เฮาบอก ใส่ถุงมือเนาะ ใส่เฟสชิลด์ป้องกั๋นใบหน้า แล้วก็ใส่หน้ากากป้องกั๋นตางลมหายใจ๋แหมทีนึ่ง โอเค ทุกอย่างพร้อม เฮาก็ไปได้เลย เฮาก็นวดไปต๋ามเรื่องต๋ามราว พอเสร็จแล้วเฮาก็ถอดถุงมือขว้าง โดยตี้บ่ได้ไปจับซ้ำซ้อนมัน ถอดเอาขว้างเนาะ เสร็จแล้วก็อย่างผ้าทุกอย่างเฮาก็เปลี่ยนทุกครั้งอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็มีก๋านเอามือมาฆ่าเชื้อโดยล้างเจลนี่บ่อยๆ นะคะ แล้วก็เวลานั่งอู้กับลูกค้าตี้เคาน์เตอร์ก็นั่งห่างกั๋นหน่อย หื้อเปิ้นบ่ต้องอยู่ใก้เฮาเกินไปอะไรเนี่ยนะ ทุกอย่างก็ป้องกั๋นไว้หมด แล้วก็น่าจะบ่ต้องกั๋ว จ๋นทุกวันนี้ทำมาเป๋นเกือบปี๋แล้วกะ ก็ยังบ่หันเป๋นหยังกั๋นนะคะ ทุกครั้งตี้บ่สบาย ไอคอกๆ แคกๆ นิดๆ หน่อยๆ ก็มีก๋านกั๋วพ่องเหมือนกั๋น เปิ้นฮ้องว่าหวาว <laughs> กั๋วนะคะ กั๋วว่าจะติด ก็กั๋วจะอย่างอั้นอย่างอี้ แต่ว่าตี้นี่เปิ้นตรวจโควิดฟรีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ได้ไปตรวจ ทำคลิปไว้แล้ว ไปดูได้ ตรวจง่ายมาก แต่ว่าบ่าก่อนเนาะ บ่าก่อนกั๋ว เพราะว่าเปิ้นเกยล่ำลือว่า เนี่ยมันเอาอะหยังอะ ซุกเข้าไปในเนี่ยสุดเลยอะ เจ็บ เจ็บ อีทำมีคนเล่าหื้อฟังนะ คนตี้มันเกยไปตรวจมาต๋อนแรกๆ บ่าก่อนเนาะ เฮาก็กั๋ว กั๋ว เฮาก็บ่กล้าไปตรวจ ขนาดว่าเปิ้นตรวจฟรีนะ เฮาก็บ่กล้าไปตรวจนะ แต่ว่าหลังๆ มาก็ เอ้ย มันแบบ คือวันนั้นมันบ่สบายแต๊ๆ อะ มีไข้ขึ้นแล้วผัวก็เลยไล่หื้อไปตรวจ ก็เลยไปนะคะ โอ้ บ่จ้าเจ็บ <laughs> สบายมากเลยนะคะ แล้วก็ถ้าพอเฮาตรวจแล้วเฮาบ่เจอเชื้อโรคหรือหยัง เฮาก็สบายใจ๋ แล้วก็พร้อมตี้จะทำงานได้ ตี้บ่ไปแพร่เชื้อหื้อลูกค้า แล้วก็เฮาบ่ฮับเชื้อจากใผตวย เพราะเฮาป้องกั๋นไว้หมดแล้วนะคะ ประมาณเนี้ยแหละ สถานการณ์ทุกวันนี้แม่งก็ โอเค ตาราง <laughs> อันนี้เอาแบบง่ายๆ ปฏิทินตี้เปิ้นแจกฟรีมาเนาะ เอามาจดตารางก๋านทำงานนะคะ ช่วงนี้นะคะ ฮู้สึกว่าเงียบหน่อย เพราะว่าคนออกไปแอ่วข้างนอก มันเป๋นหน้าฮ้อน อากาศมันดีเนาะ เปิ้นก็เลยไปแอ่วต๋ามทะเลกั๋น เฮาก็เลยงานลดน้อยลง เหลือวันละ 1 ถึง 2 ชั่วโมง หรือไม่มีชั่วโมงก็คือว่างนั่งรอแบบนี้นะคะ ก็เลยมาทำคลิปเล่นๆ นะ ก็เป๋นอาชีพตี้คือต้องนั่งรอนะคะ เป๋นอาชีพตี้สบาย แต่ก็นะ ถ้าคนมีภาระตี้จะต้องจ่ายค่านู่นค่านี่ก็อาจจะ มันเป๋นอาชีพตี้บ่มั่นคงเหมือนกั๋นเนาะ แต่ว่ามันก็ทำได้ ก็คือเป๋นอาชีพเสริมอะ อ้อนว่า แต่ว่าเนาะ ก็แล้วแต่ก๋านเลือกของแต่ละคนนะคะ อย่างบางคนเปิ้นก็นวด เปิ้นขี้คร้านรอลูกค้า เปิ้นออกไปทำงานอย่างอื่นนะคะ เปิ้นได้เงินเป๋นประจ๋ำเดือนของเปิ้นอยู่แล้ว ได้สองสามหมื่นเนี่ย เปิ้นสบายใจ๋ เพราะฉะนั้นงานนวดมันก็เลยเหลือแค่บางคนตี้โอเค กูไม่มีภาระ กูอยู่ได้ กูชิลได้ เนี่ยแหละ คืออาชีพนวดที่สวีเดนนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครมีคำถามอะหยังมากมาย หรือว่าอยากจะถามอะหยัง คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะ แล้วก็จะไปลืมกดติดตามเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อมาดามอ้อนแอ้นตวยนะเจ้า ฝากคลิปดีๆ หื้อเพื่อนๆ นะคะ อยู่เอนจอย อยู่ป่วงเม้าท์มอยไปตวยกั๋นเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ลาไปก่อนนะ มีอะไรก็เม้นถามอ้อนได้นะคะ บ๊ายบาย Hej då.